สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับในเช้านี้นะครับเราก็มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาดูในพระธรรมสดุดีนะครับ เมื่อวานนี้เราได้นะครับศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเอ็ดนะครับ วันนี้เรามาดูสดุดีบทที่หกสิบสองนะครับพูดถึงพระเจ้าทรงเป็นที่ ที่ลี้ภัยแต่เพียงพระองค์เดียวนะครับ พี่น้องครับวันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์นะครับ เข้ามา รับการอารักขาจากพระองค์นะครับเข้ามา อา อยู่ในการปกป้องของพระเจ้าพี่น้องครับ เราอยู่ในโลกนี้ นะครับมนุษย์ทุกคนอยู่ใต้อำนาจของมารร้ายนะครับหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเก้า พระเจ้านะครับเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์เหนืออำนาจทุกอำนาจรวมทั้งอำนาจของมารซาตาน เมื่อพระองค์ทรงตายบนไม้กางเขนและทรงฟื้นขึ้นจากความตายพี่น้องครับวันนี้พระเจ้าต้องการให้ทุกคนใครก็ได้นะครับเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์เข้ามารับการดูแลจากพระองค์พระองค์จะปกป้องและพระองค์จะคุ้มครองชีวิตของเราพี่น้องครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราอยู่ในโลกนี้แล้วเราไม่มีอุปสรรคเราไม่มีปัญหาเราไม่มีความทุกข์ยากเลยไม่ใช่เลยนะครับ เราอยู่ในการทุกข์ยากอุปสรรคปัญหาต่างๆแต่พระเจ้านะครับจะทรงปกป้องเราและช่วยเราผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ดาวิดนะครับได้สอนนะครับ การลี้ภัยอยู่ในพระเจ้านะครับและ เราจะทำอย่างไรนะครับดาวิดได้ วางแบบอย่างแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเรานะครับในบทที่หกสิบสองข้อหนึ่งกล่าวว่า จิตใจของพระเจ้าสงบคอยท่า พระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์พระองค์เท่านั้นเป็นทรงทรงเป็นพระศิลาและเป็นความรอดของข้าพเจ้า เป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว ใหญ่โต พวกเจ้าทุกคนจะโจมตีคนคนเดียวนานสักเท่าใดเพื่อสังหารท่านผู้เป็นกำแพงที่ เอ็นและรั้วที่โยกเยก เขาคิดแต่เพียงจะผลักท่านลงมาจาก ยศของท่านเขาพอใจในความเท็จ เขาอวยพร ด้วยปากของเขาแต่ใจของเขาแช่งอยู่ในใจจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นพระศิลาและเป็นความรอดของข้าพเจ้าเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวความ ความช่วยกู้และพระเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้าพระศิลาอันทรงมหิทธิฤทธิ์และที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้าประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงระบายความในใจของเจ้า ท่าน จงระบายใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา คนฐานะต่ำก็เป็นเพียงแต่ลมหายใจเช่นเดียวกัน คนฐานะสูงก็อนิจจังเหมือนช่างดูเขาก็ลอยขึ้น เขารวม เขารวมด้วยกันก็ยังเบากว่าลมหายใจ จงอย่าวางใจในการบีบบังคับอย่าหวังเปล่า ด้วยการปล้นสะดมถ้าความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นอย่าวางใจในสิ่งนั้นเลย พระเจ้าตรัส อีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้สองครั้งแล้วว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า และความรักมั่นคงเป็นของพระองค์เพราะพระองค์ทรงสนองมนุษย์ตามการงานของเขาพี่น้องครับ วันนี้เราได้เห็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดาวิดนะครับอ่านำเรานะครับที่จะเข้ามาลี้ภัยอย่างมีความสุขมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้านะครับสามอย่างนะครับมีใจอยู่สามใจนะครับ หนึ่ง ใจสงบนะครับ ดาวิดบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียวเพราะฉะนั้นดาวิดนะครับจึงมอบปัญหาแม้ว่าศัตรูจะจู่โจมนะครับศัตรูคือซาอูลนะครับที่ตามล่าตามทำร้ายทำลายดาวิดนะครับ คนคนเดียว ต้องหนีซาอูลและกองทัพของซาอูลนะครับแต่ซาอูลทำอะไรไม่ได้เลยเพราะดาวิด สงบใจนะครับ มีจิตใจสงบ ไว้วางใจในพระเจ้านะครับและก็เขาคิดการชั่วทำการชั่วสารพัดต่อดาวิดนะครับแต่ดาวิดเลือกที่จะสงบใจอธิษฐานและเข้ามาอยู่ในการปกป้องของพระเจ้านะครับ และดาวิดนะครับก็อ่าเขาเรียกว่ามีจิตใจที่สงบนะครับในข้อห้ายังกล่าวอีกว่าจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าองค์เดียวเพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ ดาวิดไม่ได้พึ่งมนุษย์ ดาวิดไม่ได้พึ่งสติปัญญาความสามารถของตัวเองแต่ดาวิดพึ่งพระเจ้าพี่น้องครับ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่าคิดว่าตัวเองดีวันหนึ่งเราจะล้มลงนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสอง สิบสาม เราเป็นมนุษย์ที่โง่ที่สุดเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอที่สุดเราเป็นมนุษย์ที่อวดเก่งอวดดีบ่อยๆอย่าทำครับ ดาวิด เรียนรู้และดาวิดรู้ว่าพึ่งตัวเองก็อนิจจังพึ่งตัวเองไปก็ไร้ผลพึ่งตัวเองไปก็เท่ากับทำร้ายตัวเองพี่น้องครับหลายครั้งเราพึ่งตัวเองเราจึงมีแต่ปัญหาก่อแต่ปัญหาสร้างแต่ปัญหาแต่ถ้าเราสงบใจพึ่งพระเจ้า เราจะถูกยกปัญหาไปพระเจ้าจะช่วยปกป้องและพระเจ้าจะให้กำลังให้สติปัญญาและให้ทางออกและให้เรามีชัยชนะเหนือปัญหาต่างๆพี่น้องครับวันนี้จำไว้เลยนะครับเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตสิ่งแรกจงอธิษฐาน แล้วก็เข้าลี้ภัยนะครับในพระเจ้านะครับด้วยใจสงบนะครับ และเมื่อดาวิดนะครับได้สงบใจเข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าดาวิดมีความหวังดาวิดนะครับได้รับความรอดครับข้อหกบอกว่าพระองค์เท่านั้นเป็นศิลาและเป็นความรอดของข้าพเจ้าเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว การช่วยกู้และเกียรติ ของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้าพระศิลาทรงมหิทธิฤทธิ์ที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้านะครับนี่คือสิ่งที่ดาวิดกำลังบอกว่าจงสงบใจ และเข้าหาพระเจ้านะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากจะได้กำลังใจเวลาที่ท้อใจอุปสรรคมีปัญหามากมายนะครับพี่น้องไปดูหนังคริสเตียนเรื่องหนึ่งครับ เรื่องเรื่อง The War Room พี่น้องครับ จะเป็นกำลังอย่างมากพี่น้องครับและเราจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณถ้าพี่น้องไม่เคยดูนะครับลองเข้าไปดูนะครับ อย่าเป็นคริสเตียนที่ให้ ให้มารซาตานมันโขกสับหรือว่าปู้ยี่ปู้ยำนะครับย่ำยีชีวิตของเรา ทำชีวิตของเรานะครับฝ่ายเดียวเราต้องสู้มันบ้างเราต้องชนะมันเราต้องลุยเราต้องพึ่งพระเจ้าเราต้องสู้มันด้วยเกียรติและพระนามของพระเจ้านะครับสงบใจอธิษฐาน ในห้อง The War Room นั้นนะครับเป็นห้องที่ทำสงครามฝ่ายวิญญาณนะครับเขาคุกเข่าอธิษฐานมารพ่ายแพ้เขาสามเธอสามารถที่จะกอบกู้ครอบครัวที่กำลังจะพังสามีที่กำลังจะนอกใจเธอ กลับมาและเธอเป็นกำลังที่สำคัญของคริสตจักรพี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับที่เราจะสงบใจนะครับมีใจสงบต่อพระเจ้านะครับสอง ดาวิด สอนใจที่สองคือใจที่ยอมจำนน นะครับ อย่างแท้จริงนะครับในข้อที่แปดบอกว่าประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา คนฐานะต่ำก็เป็นเพียงแต่ลมหายใจคนฐานะสูงก็อนิจจังเหมือนช่างดูเขาก็ลอยขึ้น เขารวมกันเข้าก็ยังเบากว่าลมหายใจจงวางใจในการบีบบังคับ จงอย่าวางใจในการถูกบีบบังคับ อย่าวางใจ ด้วยทรัพย์สินที่ปล้นสะดมมาถ้าความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นอย่า วางใจในสิ่งนั้น บางคนนะครับแก้ไขปัญหาโดยการทำผิด ทำบาปไปปล้นคนอื่นไปสร้างความเดือดร้อนแทนที่จะพึ่งพระเจ้าเวลาเราทุกข์ยากลำบากเวลาเรามีความต้องการเงินทองหรือทรัพย์สินต่างๆนะครับ จงสงบใจอธิษฐานขอพระเจ้าพระเจ้าจะประทานความช่วยเหลือให้กับเรามาง่ายแค่พลิกฝ่ามือแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราอธิษฐานแล้วก็นอนเฉยๆไม่ทำงานทำการไม่ใช่นะครับ พระเจ้าจะช่วยนะครับและพระเจ้าจะช่วยกู้วิกฤตนะครับมีพี่น้องคริสเตียนหลายคนนะครับ ที่ต้องล้มละลายเพราะเศรษฐกิจช่วงโควิดแต่พระเจ้าให้สติปัญญาเขา เขาเข้าไปทำงานค้าขายออนไลน์และพระเจ้าได้พลิกฟื้นเขาและทำให้เขานะครับได้ผลกำไรและ ได้รับการอวยพรมากกว่า นะครับและ เป็นพระพรที่ไหลไม่หยุดเพราะว่าเธอไม่ลืมพระคุณของพระเจ้าและเธอช่วยเหลือดูแลผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าใจที่ยอมจำนน เป็นใจที่จะทำให้เราได้รู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าเราไม่เคยยอมจำนนต่อพระเจ้าไม่สิ้นฤทธิ์กับพระเจ้านะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหน เรายังพึ่งตัวเอง นะครับดูเหมือนว่าเราวางใจในพระเจ้าแต่ที่แท้เราวางใจตัวเองพี่น้องครับเราจะผิดพลาด จงวางใจในพระเจ้านะครับจงแสวงหาพระเจ้า นะครับอย่าวางใจในสติปัญญาของเราอย่าวางใจในวิธีการของเรานะครับบางคนนะครับ อ่าเวลาอ่าต้องการเงินต้องการความช่วยเหลือนะครับไปทำวิธีนั้นไปทำวิธีนี้นะครับแต่วิธีของพระเจ้าเป็นวิธีที่สุดยอดนะครับผมมีประสบการณ์ครับผมเป็นผู้รับใช้พระเจ้าผมไม่ได้ทำธุรกิจอะไรแต่ผมต้องมี ความจำเป็นในการใช้บางครั้งรถภรรยาเสียบางครั้ง อ่า นะครับเราต้อง มีความต้องการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายครอบครัวและลูกๆพี่น้องครับเราจะไปเอาเงินที่ไหนเราจะไปทำงานรับจ้างสมาชิกก็จะอายเขาเราก็จะอายคนอื่นในฐานะที่เรารับใช้พระเจ้าพระเจ้าไม่เคยอวยพรเราทางนี้ที่จะทำธุรกิจแล้วก็ทิ้งการงานของพระเจ้าไป พระเจ้านะครับให้บทเรียนอย่างสาหัสนะครับเพราะฉะนั้นเราเข็ดหลาบเราไม่เอาแล้วเราไม่ วางใจสิ่งอื่นแล้วเราไว้วางใจในพระเจ้านะครับพี่น้องครับอยู่ๆนะครับ ไม่รู้พี่น้องนะครับ พระเจ้าดลใจอะไรเขานะครับ อยู่ๆเขาถวาย love gift พิเศษเข้ามานะครับโอ้โหพี่น้องครับ เพียงพอกับความต้องการ ในเวลาที่เขาเรียกว่าวุดวิด แต่พระเจ้าดูเหมือนช้าแต่ไม่เคยสายนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ผมพูดได้เพราะอะไรครับผมมีประสบการณ์ตรงกับพระเจ้าหลายครั้ง ซึ่งบางคนบอกว่าโอ้โหดูซิอาจารย์ทำงานมีคริสตจักรใหญ่โอ้ดูซิอาจารย์ทำงานอ่าดูซิแต่งตัวดี ดูเป็นคนที่มีฐานะ คงไม่มีปัญหา คงไม่มีอ่า คงไม่มีความอ่าเขาเรียกว่า คงจะมีความต้องการอย่างเพียงพอเสมอ บางคนคิดอย่างนั้นครับจริงๆไม่ใช่ครับ บางครั้งนะครับ ผมไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเป็นเดือนผมก็อยู่ได้นะครับเพราะอะไรครับพระคุณของพระเจ้า เพราะอะไรครับเราเป็นผู้รับใช้ เราไม่ได้ทำธุรกิจเราไม่ได้ทำงานอะไรนะครับเพราะฉะนั้น พระเจ้ามีวิธีในการเลี้ยงดูเราและพระเจ้าต้องการให้เราที่จะไว้วางใจในพระองค์นะครับพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่หูหนวกตาบอดครับ พระเจ้ามีหูมีตาและพระเจ้านะครับเปลี่ยนไปด้วยความรักความเมตตานะครับเพราะฉะนั้นดาวิดจึงบอกว่าหนึ่งใจต้องสงบเข้าลี้ภัยในพระองค์สองใจต้องยอมจำนน อย่ายึกยึกยักยักอย่าครึ่งครึ่งกลางกลางกับพระเจ้าอย่าโลเลกับพระเจ้านะครับสาม ใจ ยินดีนะครับอยู่ในข้อที่สิบเอ็ด บอกว่าพระเจ้าตรัสครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินดีอย่างนี้สองครั้งแล้วว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าและความรักมั่นคงเป็นของพระองค์เพราะความเพราะว่าพระองค์ทรงสนองมนุษย์ตามการงานการกระทำของเขา นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับดาวิดว่า จงมีใจยินดี ในพระเจ้า เพราะอะไรครับเมื่อเราสงบใจเมื่อเรายอมจำนนแล้วใจแห่งความชื่นชมยินดีเพราะอะไรครับพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเราและฤทธานุภาพของพระเจ้าพระเจ้าจะให้เราจะช่วยเรามันง่ายแค่พลิกฝ่ามือ และความรักของพระเจ้าโอบกอดเราไว้เราไม่ต้องสงสัยขนาดเราเป็นมนุษย์เรายังรักลูกของเราขนาดเราเป็นมนุษย์เรายังจัดหาสิ่งต่างๆปัจจัยต่างๆเพื่อจะให้ลูกของเรา นะครับวันนี้พระเจ้านะครับรัก เรา ยิ่งกว่ามนุษย์ นะครับเป็นร้อยๆเท่าเป็นหมื่นๆเท่าแม้แต่ความตายบนไม้กางเขนพระองค์ยังช่วยเราพี่น้องครับและพี่น้องไปกระวนกระวายอะไรพี่น้องครับ มัทธิวบทที่หกนะครับข้อยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่บอกว่าอย่ากระวนกระวายเลยการกระวนกระวายจะต่อชีวิตออกไปสักศอกหนึ่งคืบหนึ่งก็ไม่ได้ ดูสิกษัตริย์โซโลมอนมีทุกอย่างก็ยังกระวนกระวายเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ข้อสามสิบสี่บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เลยไอ้พรุ่งนี้มันก็มีปัญหาคอยอยู่ไอ้พรุ่งนี้มันก็เป็นเรื่องของพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ จงสงบใจจงยอมจำนนและจงมีจิตใจชื่นชมยินดี เข้าลี้ภัยในพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้พระเจ้าต้องการให้เราพึ่งพระองค์วันต่อวันปีต่อปี และพระเจ้ารู้พรุ่งนี้พระเจ้าเป็นเจ้าเป็นพระเจ้าของอนาคตพรุ่งนี้ และ อีกร้อยปีอีกพันปีข้างหน้าพระเจ้าเป็นเบื้องต้นเบื้องปลายเป็นปฐมและอวสานแล้วกลัวอะไรพี่น้อง นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอเข้าลี้ภัย เหมือนกษัตริย์ดาวิด ผมทำแทนพี่น้องไม่ได้นะครับพี่น้องต้องอธิษฐานนะครับอย่าคิดว่าการอธิษฐานไม่มีพลังอย่าคิดว่าอธิษฐานไม่มีผลไม่มีประโยชน์ พี่น้องครับบางคนบอกว่าโอ้พระเจ้ารู้ทุกอย่างแล้วอธิษฐานทำไม ไม่ใช่นะครับ พี่น้องลองอธิษฐานดูสิ อธิษฐานด้วยความเชื่อพระเจ้าจะทำงานผ่านการอธิษฐานมีปัญหาหลายครั้งนะครับเกิดขึ้นเพราะเราไม่ค่อยได้อธิษฐานแต่เมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าเปิดช่องทางให้ นะครับพระเจ้านำและพระเจ้าได้ช่วยเหลือพี่น้องครับวันนี้ ถ้าการอธิษฐานไม่มีผลไม่มีพลังและไม่สามารถช่วยเราได้และพระเยซูจะสอนให้เราอธิษฐานทำไม เห็นไหมครับวันนี้อย่าละเลยการอธิษฐานแต่จงใส่ใจและจงมีวินัยในการอธิษฐานนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับในเช้าวันนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ดาวิดเป็นตัวอย่างแบบอย่างในการเข้าลี้ภัยในพระเจ้ามีจิตใจที่สงบนิ่งกับพระเจ้า มีจิตใจที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง และมีจิตใจชื่นบานและมีความชื่นชมยินดีเพราะว่าพระเจ้าได้รับแบกปัญหาเราไปและพระเจ้าสัญญาว่าจะช่วยเรา วันนี้เราไว้วางใจในการช่วยเหลือในการทรงประทานความต้องการต่างๆ พระเจ้าจะประทานจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระเจ้าจะเปิดประตูฟ้าสวรรค์พระเจ้าจะอวยพระพรเรามันง่ายแค่พลิกฝ่ามือแต่ใจเราต้องเชื่อเราใจต้องสงบนิ่งและแสวงหาพระเจ้าเป็นที่หนึ่งให้พระเจ้ามาก่อน เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้และก็อยู่เฉยวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่กำลังเดือดร้อนที่กำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาต่างๆ ขอพระเจ้าทรงประทานความต้องการจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ขอพระเจ้ากอบกู้ขอพระเจ้าปกป้องลูกของพระองค์อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์อยู่ในการอารักขาของพระองค์เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็ปลอดภัยกว่าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ